สวัสดีค่ะเพื่อนๆก็วันนี้นะคะเราจะมาทำนายดวงชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนเมษายนพ.ศ. 2564 คลิปนี้นะคะก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปีคลิปของเอจะตัดเวลาตั้งแต่ 16 พฤษภาจนถึง 15 มิถุนาคลิปนี้ใช้ดูได้ทั้งชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภค่ะ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้นะคะ เอก็อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วย วันนี้เราก็จะมาเปิดดวงกันด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ ก็จะเป็นคำทำนายในเดือนเมษายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 30 2564 ค่ะ ชกมวย การเงินเริ่มดีขึ้นแล้วล่ะ แต่ก็ยังมีบางคนเอาทองไปจำ ชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนเมษายนเนี้ยก็คือว่าธุรกิจการงานของท่านนะคะ ก็จะมีความก้าวหน้านะคะ การงานของท่านเนี่ยก็จะก้าวหน้าขึ้น มันก็จะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้ท่านเนี่ยชื่นใจด้วย บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าแบบ เหนื่อย เหมือนกับ เอ๋มองว่าชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภเนี่ย เอ๋มองว่าท่านน่ะเหนื่อยใจนะ แต่ท่านน่ะเป็นนักสู้ในชีวิตจริงอ่ะ เนี่ยเป็นนักสู้ เหมือนแบบพร้อมที่จะมีเรื่อง เราพร้อมที่จะมีปัญหา เราพร้อมที่จะมีเรื่อง หากคุณ แบบ หากเธออยากจะมีปัญหากับฉันน่ะ ฉันพร้อมที่จะมีเรื่องกับเธอ เพราะฉันเป็นนักสู้ในชีวิตจริง ฉันไม่กลัวใคร ฉันไม่กลัวใคร ฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้น สิ่งที่ฉันกลัวก็คือกลัวไม่มีตังค์ใช้ เอมองว่าปัญหาหนักๆอ่ะของชาวราศีพฤษภอ่ะก็คือว่าคุณคิดแค่ว่าเฮ้ยทำยังไงให้ได้เงินเยอะๆ แต่ถ้าถามถึงสภาพจิตใจเนี่ย คุณเป็นคนที่ มีความเป็นจิตใจเป็นนักกีฬา จิตใจเป็นนักกีฬา จิตใจเป็นนักสู้ พร้อมลุยทุกสถานการณ์ เหมือนพร้อมจะลุย คิดเรื่องเงิน คิดเรื่องเงิน ในบางครั้งคุณก็วางแผนที่จะเอาเงินไปหมุนน่ะ เหมือนกับว่า เอาบ้านไปจำนอง แล้วก็เอาเงินเนี่ยมาหมุนทำการค้า เอาบ้านไปจำนอง เอาเงินมาหมุนทำธุรกิจ โดยที่ว่า คุณน่ะ เริ่มในเดือนเมษาเนี่ย คุณก็จะเริ่มให้ความสำคัญกับความรักมากขึ้นนะ ให้ความสำคัญกับความรักมากขึ้น คุณก็เริ่มไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรไปปล่อยนกปล่อยปลา มีดวงเกี่ยวกับเรื่องการหาหมออ่ะ ในเดือนเมษายนอ่ะ คุณอ่ะจะต้องไปพบหมอ เพราะว่าสุขภาพของคุณอ่ะทรุดโทรม แต่ถ้าถามถึงด้านชื่อเสียงเนี่ยนะ คือเอ๋มองว่ามันได้ไพ่นักการเมือง แล้วก็เป็นไพ่ นายพลไง ก็เหมือนกับว่า จริงๆไพ่ชุดนี้มันต้องตีว่า พรรคการเมืองที่คุณเชียร์เนี่ยจะชนะเลือกตั้ง แต่ว่าถ้ามันขึ้นลักษณะแบบเนี้ย มันอาจจะหมายความว่าตัวคุณน่ะ มีความสนใจทางด้านการเมือง ตัวคุณนะ ตัวคุณเนี่ย มีความสนใจทางด้านการเมือง หรือมีความคิดอยากจะเล่นการเมือง <laughs> อยากจะเป็นสสส อันที่จริงตัวคุณก็มีความคิดที่อยากจะเล่นการเมืองด้วยนะ <laughs> ประมาณนั้นน่ะ เป็นไปได้ ในเดือนเมษาจัดว่าเป็นช่วงดวงขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้น จะมีโชคดีมากขึ้น ในหลายๆสิ่ง สิ่งที่ปรารถนานี้ก็จะสมหวัง สิ่งที่ท่านปรารถนา เฮ้ย มันจะสมหวังนะ จะมีอนาคตสดใสในเรื่องหน้าที่การงาน จะชนะการพนัน มีดวงถูกหวยค่ะ จะได้เพื่อนอุปถัมภ์ หากท่านยังโสดอยู่มีเกณฑ์เจอเนื้อคู่ ธุรกิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองดี ในเดือนเมษายนเนี่ย จะมีคนน่ะอิจฉาริษยา ความอิจฉาริษยานี้มันก็เกิดมาจากความที่ว่าท่านเป็นคนที่เก่งมีความสามารถ มันก็เลยมีคนอิจฉาริษยา ท่านจะต้องระวังนะคะ ถูกเอาเปรียบ ความใจดีของคุณน่ะ มันจะทำให้คนเนี่ยมาเอาเปรียบท่าน มีคนน่ะ พยายามคิดที่จะแกล้งท่าน ในเดือนเมษายนเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับความรักค่ะ ความรักเนี่ยแจ่มใสค่ะ ถ้าไปจีบใครก็มีโอกาสที่จะจีบติดสูงมาก ท่านจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะ แล้วก็ในด้านความรักเนี่ยก็จะมีคนน่ะมาชอบท่านเยอะมากเลย จะมีหลายคนน่ะ จะมีคนหลายคนมาชอบท่านเนี่ยเยอะมาก เป็นช่วงที่ท่านเนี่ยเสน่ห์แรงสถานการณ์ก็คือแบบ มันลุมมาตุ้มอ่ะ <laughs> ประมาณว่ามันลุมมาตุ้มมาลุมรักอะไรประมาณนี้ ถ้าท่านทำงานอิสระเป็นฟรีแลนซ์งานอิสระเป็นสถาปนิกงานอิสระเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์ คนที่ทำงานอิสระทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ย สถานการณ์เต็มไปด้วยความหวังนะคะ ท่านจะมีโชค สามารถหาเงินจากงานตรงนี้ได้ค่อนข้างเยอะ ทีนี้เราจะมาดูไพ่พลังงานกันนะคะ พลังงานแห่งความรักนะคะ Love Power Trust การสารภาพความจริง การพูดความจริง การ เปิดใจ Expression นึกไม่ออก Expression อะไรวะ ก่อน อีกใบหนึ่ง Release Expression การแสดงความคิดเห็น การสารภาพความจริง Release การหลุดพ้น Express การแสดงความคิดเห็น คือไพ่จะบอกว่าท่านน่ะจะสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ ท่านจะสามารถหลุดพ้นจากปัญหา หลุดพ้นจากความทุกข์ได้จากการพูดความจริง การแสดงความคิดเห็นนะคะ ใบนี้ expression การแสดงความคิดเห็น เป็นการแสดงความคิดเห็นและแสดงinto act of love transform เหมือนกับว่า คือบางครั้งเนี่ยคุณน่ะ คือนิ่งจนเกินไป คุณไม่ได้แสดงออกอะไรเลย คุณเป็นคนที่แบบนิ่งมาก นิ่งมากจนเกินไปอ่ะ ถ้าคุณน่ะแสดงออก ไพ่ใบนี้เหมือนกับว่า ถ้าคุณน่ะยอมพูดความในใจของตัวเองหรือแสดงออกให้มากขึ้นเนี่ย มันจะดี เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงการสารภาพความจริง การแบบพูดความจริง การพูดความจริง การสารภาพความจริง คุณมีความลับ คุณมีความลับในชีวิตเยอะจนเกินไป คุณไม่พูดอะไรเลย มีความทุกข์ในใจ แล้วอย่างเงี้ยคนที่เป็นคู่ชีวิตของคุณน่ะ เขาจะรู้สึกยังไง แต่งงานกันมาเนี่ย แต่คุณน่ะ คุณมีปัญหาชีวิต แต่คุณน่ะไม่บอกเขาว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไร หรือคุณน่ะมีความทุกข์ในใจ แต่คุณก็เงียบไม่พูดอะไร ไพ่ใบนี้นะ มันจะขึ้นในลักษณะที่ว่า trust เนี่ยเหมือนกับว่า คืออยากให้พูดความจริง ให้บอกความจริง หรือไม่ใช่บางคนน่ะ เก็บความลับเอาไว้แบบหนักมาก บางคนเนี่ยมีความลับเยอะเกินไป มีความลับมากเกินไป มีปัญหา บางคนน่ะป่วยเป็นมะเร็ง แต่ก็ไม่ยอมบอกใคร บางคนมีปัญหาเนี่ยแอบไปมีเมียน้อย แล้วก็พลาดทำเขาท้องเนี่ย แต่ก็ไม่ยอมบอกภรรยาหลวง เก็บเอาไว้จนเก็บเอาไว้เนี่ย เก็บความลับเอาไว้ซะจนเรื่องมันมาแดง พอเรื่องมันแดงปุ๊บเนี่ย ทีเนี้ยทางผู้หญิงเขาก็จะเลิกเลย เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาแต่งงานกับใคร เขาไม่รู้ว่าคนที่เขาแต่งงานด้วยเนี่ยมันเป็นใครกันแน่ ทำไมต้องมีความลับไปซะทุกเรื่อง เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าคุณน่ะอาจจะเก็บความลับอะไรบางอย่าง เหมือนกับว่ามีความลับเยอะเกินไปในความสัมพันธ์ระหว่างเพศตรงข้าม มีความลับมากไป ความลับมากไป ทีนี้เราจะมาดูด้วยไพ่นางฟ้าพายผีเสื้อนะคะ เป็นนางฟ้าที่มีปีกเป็นผีเสื้อค่ะ Do some research โอ้ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่แบบ คือเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยากให้คุณตั้งใจเรียนหนังสืออะไพ่ใบนี้นะมันหมายถึงการหาความรู้การเรียนต่อการศึกษาข้อมูลเพิ่มการเรียนอะไรเพิ่มสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนการเรียนรู้ในทุกรูปแบบจะเป็นการเรียนในห้องเรียนหรือเป็นการเรียนนอกห้องเรียนสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณหาความรู้ให้มากจะเป็นการหาความรู้จากในเน็ตการเข้าห้องสมุดประชาชนไพ่ใบนี้นะ Do some research อยากรู้อะไรให้ค้นหาอยากรู้คำตอบอยากรู้อะไรให้หาความรู้อยากทำเกี๊ยวก็ให้หาความรู้อยากรู้วิธีการทำซูชิก็เข้าไปดูใน YouTube ไพ่ใบนี้หมายความว่าอยากรู้อะไรจงค้นหาอยากรู้คำตอบอะไรให้หาความรู้ อยากจะเรียนอะไรให้เรียนอยากจะหาอะไรเพิ่มให้หา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้คุณตั้งใจเรียนค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เรียนต่อปริญญาโทค่ะคุณมีเกณฑ์จะได้เรียนต่อปริญญาโทหรือถ้าคุณเรียนจบปริญญาโทแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้เรียนต่อระดับด็อกเตอร์โดยที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สนับสนุนการเรียนรู้ในทุกรูปแบบเช่นอยู่กับบ้านเนี่ยว่างไม่มีอะไรทำก็ไปสมัครเรียนทำอาหารไปสมัครเรียนจัดดอกไม้ไปสมัครเรียนทำซูชิอยู่กับบ้านเนี่ยสามีให้เงินใช้ทุกเดือนเหงาอยู่กับบ้านสามีให้เงินใช้ทุกเดือนเหงาไม่มีอะไรทำไปเรียนเสริมสวยไปเรียนทำไปเรียนแต่งหน้าอะไรแบบนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเรียนค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณให้ความสำคัญกับลูกชายค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณน่ะให้ความสำคัญกับลูกให้มากกว่านี้ Winter ในฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะเจอมรสุมชีวิตมากมาย ไพ่มันสะท้อนแค่ว่าช่วงฤดูหนาวที่ผ่านมาเนี่ยคุณเจอมรสุมชีวิตมากมายที่ถาโถมเข้ามาจนทำให้คุณเนี่ยล้มไม่เป็นท่าคุณรู้สึกหนาวเหน็บคุณรู้สึกหนาวเหน็บคุณรู้สึกล้มไม่เป็นท่าแต่ตอนนี้มันหมดฤดูหนาวแล้วเพราะมันร้อนแล้วมันก็มีฝนตกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องไม่ดีในอดีตมันผ่านไปแล้วก็ให้ลืมมันไปซะนะทีนี้เรามาดูกันต่อด้วยไพ่ทาโร่นะคะไพ่เป็นไพ่ชุดสุดท้ายแล้วค่ะ โอ้ ได้ไพ่นักปราชญ์เป็นผู้ชายหน้าตาหล่อ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือ ไพ่มันบอกเหมือนกับว่าคุณน่ะจะต้องไปเรียนต่อหรือแบบจะเกี่ยวกับวิชาการความรู้การเรียนการศึกษา อันนี้การเก็บตัวอยู่คนเดียวนะคะ ความสันโดษเป็นโสด เก็บตัวอยู่คนเดียว แล้วก็มีพรรคพวกเยอะนะ เนี่ยนางเงือกหมายถึงไพ่ Mermaid เนี่ยหมายถึงแบบลูกค้าเยอะพรรคพวกเยอะ ก้อนหินศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้านะคะ เป็นหินศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีเศียรพระนะคะ สามเทวีที่ถักทอโชคชะตาของมนุษย์ จะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้น อันนี้กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครงามเลิศในปัตตภี อันนี้สิงโตที่หลงรักลูกแกะ อันนี้การรีแลกซ์ การนอนหลับพักผ่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการให้ท่านนะ นอนเยอะๆ คุณน่ะนอนน้อยเกินไป <laughs> คุณน่ะนอนน้อยเกินไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อยากให้ท่านเนี่ยนอนหลับพักผ่อน คุณน่ะเป็นคนที่แบบฉลาด อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเปรียบได้กับกระจกวิเศษนั่นเอง คุณน่ะเป็นคนฉลาด คุณรู้จักการหาความรู้การ search engine การใช้ Google อยู่แล้ว ให้คุณใช้ประโยชน์จากความฉลาดที่คุณมี คุณจะไปหลงรักคนอายุน้อยกว่านะ ชีวิตของคุณน่ะจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น นี่คือไพ่เดทนะ เป็นรูปเทวีอเดียนา เทวีผู้ถักทอโชคชะตาของมนุษย์ และไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนชาวราศีพฤษภค่ะ เพราะว่าเทพีอเดียนาเนี่ยจะมีโล่อะเป็นสัญลักษณ์รูปหัววัว โล่ของเทวีอเดียนาเนี่ยนะ จะเป็นรูปหัววัว ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ชาวราศีพฤษภอยู่แล้ว คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น จากคนขี้เกียจอาจจะเปลี่ยนเป็นคนขยัน จากคนที่สกปรกก็เปลี่ยนเป็นคนสะอาด ก็คือว่าชะตาชีวิตของชาวราศีพฤษภกับชาวลัคนาพฤษภในเดือนเมษายนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผัน จะมีการเปลี่ยนในหลายแบบและเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น คุณจะสนใจธรรมะมากขึ้น หากคุณตกงานอยู่นะ ให้ไปไหว้ ให้ไปบนบานศาลกล่าวเสาหลักเมืองค่ะ เสาหลักเมืองจะช่วยได้ เสาหลักเมืองสุพรรณ เสาหลักเมืองกรุงเทพ เสาหลักเมืองปทุม คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมงาน จะมีพรรคมีพวกเยอะ เป็นช่วงเวลาของการขยายหมู่คณะที่เล็กให้มันใหญ่ขึ้น ในกิจการงานที่คุณทำจะมีการขยับขยายมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น คุณเป็นคนชอบเก็บตัวสันโดษนะคะ คุณเป็นคนโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบยุ่งกับใคร ชอบเก็บตัว ชอบอยู่คนเดียว ชอบเก็บตัว ชอบสันโดษ ในเดือนเมษายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการหาความรู้ค่ะ การอ่านหนังสือ การเขียนหนังสือ การอ่านหนังสือ การเขียนหนังสือ การหาความรู้ต่างๆ เป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ การหาความรู้เป็นช่วงเวลาที่ดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูดวงในคลิปนี้ คือเอ๋อยากจะขอความกรุณานะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูให้ด้วยค่ะ